โอ้ย สดชื่นจังเลย แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ พวกเราแจ่มใสเหมือนบินดินนกจากลัง
ขันขันขัน
วันนี้สดชื่นอากาศดีมากเลย
ขัน ขัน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 
เป็นอะไรทำไมวันนี้อารมณ์ดีจังน้องจูน
ไปตลาดมาจ้ะลุง
ไปตลาดมาไปซื้ออะไรมาแล้ว
ไปซื้อโอวัลตินมากินจ้า
โอ้เป็นสาวๆแซ่ๆเนี่ยเนาะก็ต้องกินโอวัลตินเพื่อร่างกายแข็งแรง
จ้าแล้วทำไมลุงตื่นเช้าจังเนี่ย
โอ้เช้าที่ไหนแล้วเมื่อคืนไม่ได้หลับได้นอนทั้งคืนเลย
ทำอะไรลุง
3 4 3 4ทั้งคืน
บ้าเหรอลุงหนูเป็นผู้หญิงลุงมาพูดกับหนูอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เอวเคล็ด
ไอ้ลุงสารเลวไอ้เท่าหัวงู ลุงพูดอย่างนี้ได้ไงวะทำไมเลวอย่างเงี้ย3 4 3 4อะไรน้องมันเป็นผู้หญิงแล้วมันเป็นหลานเนี่ยเสียแรงที่ผมนับถือลุงต่อไปนี้เราตัดญาติกัน
ฟังก่อน
อะไร
ไอ้ที่3 4 3 4น่ะ
มันทำไม
ลุกมาฉี่ ลุกมาฉี่ลุกมาฉี่
ลุกมาฉี่
ลุกมาฉี่ครับ
แล้วมันอะไรวะบอกมือไม่เนื้อไม่เอวคืออะไรทำอะไรไม่เนื้อไม่เอว
เมื่อเอวนี่เดี๋ยวจะบอกให้น้องก๊อฟเอ้ยเมื่อคืนเนี่ยฟังก่อนนะ
ทำไม
แอร์มันเสีย
ไอ้เล้าไก่ลุงเนี่ยเหรอมีแอร์
บ้าน
นี่บ้านเหรอเนี่ย
ไม่เชื่อลองเปิดดูสิ เปิดไปดูเลยเนี่ยโอ้โหในนี้เครื่อง
มันมีแอร์ตรงไหน
เทคโนโลยีเพียบเลยเห็นไหมล่ะ
โอ้เย็นเลย
เดี๋ยว
เย็นเลยนี่
ซ่อมแอร์ไงซ่อมแอร์
ผมขอโทษครับลุงเข้าใจลุงผิด
แล้ววันนี้ไปไหนมาเนี่ย
ไปตลาดนะสิ
ไปทำไมอ่ะ
ไปดูน้องจูนซื้อโอวัลติน
เฮ้ย
ไปซื้อขาหมูมาลุงเนี่ยนี่ขาหมูเลยนี่สุดยอด
ขาหมู
ผมอยากกินขาหมูผมก็เลยจะเอามาให้ลุงทำนี่แหละ
อ๋อนี่ซื้อขาหมูอยากกินขาหมู
อยากกินขาหมู ก็เลยเอามาให้ลุงทำ
แล้วน้องจูนน่ะ
อยากกินโอวัลตินค่ะ
นี่อยากกิน
เอ้ยผมต้องกินขาหมูก่อน
หนูต้องกินโอวัลตินก่อน
ไอ้ผมซื้อขาหมูมาแล้วนะเว้ยลุง
เอางี้อย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน
ทำไม
ลุงจะทำให้กินทีเดียวพร้อมกันเลยทั้งขาหมูทั้งโอวัลติน
นั่นหมายความว่า
ความ
ลุงจะทำขาหมูโอวัลติน
ถูกต้องครับผม
เมนูวันนี้ก็คือ
ขาหมูโอวัลติน
สวัสดี
ครับ
พบกับพวกเราทั้ง3คนได้ในรายการ
ครัวลูกทุ่งกับลุงไพ
เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
กับพวกเราทั้ง3คนผมผู้พันก๊อฟครับ
ผม
น้องจูนV6ค่ะ
รุงไพครับผมน่ะ
รายการที่จะนำคุณไปรังสรรค์เมนูเด็ด
ค่ะ
ครับผม
ๆใช่ไหมครับลุงไพช่วงที่แล้วครับลุงไพ
ค่ะ
ครับผม
ผมสงสัยมากๆเลยมันจะเป็นไปได้เหรอกับเมนูขาหมูโอวัลตินเนี่ย
โอ้โหมันจะเป็นไปตอนนี้เลย
ใช่แล้ว
มันจะทำได้เลยเหรอครับ
ทำได้เลยครับผม
อ๋อแต่ก่อนที่เราเมื่อกี้ก่อนที่เราจะย้ายเข้ามาที่ครัวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมไปแอบสืบมา
ค่ะ
ว่า
เขาบอกว่าเมนูขาหมูโอวัลตินเนี่ยมันเป็นอาหารเหลานะ
โอ้โหนี่อาหารเหลาเลยใช่ครับผม
ใช่ไหม คุณผู้ชมอดใจรอครับเดี๋ยวลุงไพจะรังสรรค์เมนูนี้ครับ
ครับผม
ความหวานของโอวัลตินซึ่งเหมือนเป็นขนมหวาน
ถูกต้อง
ค่ะ
กับความคาวของขาหมู
ครับผม มันจะเข้ากันได้ยังไง
มันจะเข้ากันได้ยังไงเรามาเข้ารูกันเลยดีกว่า
ค่ะ ขอเรื่อง
เข้าเรื่อง
เราใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง
ขาหมู
ค่ะ
ขาหมู
โอวัลตินพริกไทยกระเทียมรากผักชี
รากผักชี
ค่ะ
ครับน้ำตาลปี๊บครับผม
น้ำตาลปี๊บ
ค่ะ
เกลือป่น
เกลือป่น
ค่ะ
ซีอิ๊วดำเหล้าจีน
เหล้าจีน
อ๋อ
ใช่ครับผม
เราใส่เหล้าจีนด้วยครับ
เราใส่เหล้าจีนเวลาต้มกับอันนี้แล้ว ทำให้มันเปื่อยเร็ว
แล้วครับ
ใช่ครับ
เหล้าจีนนี้เราก็เอามากินดื่มได้เลย
กินได้แต่เราต้องกินกับน้ำร้อนขั้นแรกเหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิม
ค่ะ
ใครช่วยลุงบ้าง
ค่ะคงเป็นหนูเหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ตามเหมือนเดิม
เขาบอกว่าผู้หญิงที่ตำน้ำพริกดัง
ตามกันไป ใช่เ
จะเป็นแม่ศรีเรือนที่ดีนะครับ
ป็นผู้หญิงที่ตำน้ำพริกดังด้วย
โอ้อันนี้ก็คือเอารากผักชีเอาพริก
ค่ะ
รากผักชีครับโขลกลงไป
ไทย แล้วก็เอากระเทียมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
โขลกลงไป
คือบุบมันไม่ต้องให้มันละเอียดมาก
ไม่ต้องละเอียดมาก
อ่ะพอให้มันแบบหยาบๆแล้วเดี๋ยวเราจะผัดอีกทีนึง
หยาบๆอ๋อครับ
ผัดอีกทีนึง
ได้
แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปน้องจูนช่วยผัดกระเทียมลงไปเลยนะ
ใส่เยอะไหมครับลุงไพกระเทียม
ฮะกระเทียมก็ใส่ประมาณสัก7 กลีบ
ครับ
7 กลีบใส่ลงไป
คือไอตัวนี้นะครับคุณผู้ชมมันจะเป็นตัวที่สร้างกลิ่นและสร้างรส
ครับ ช่าง
เป็นวัตถุเป็นตัวหลักสำคัญที่จะดึงรสชาติออกมาใช่ไหมครับอ๋อ
ถูกต้อง ถูกต้องครับผม ช่วงนี้ผมจะติดแก๊สเลยละฮะ
ติดแก๊สเลย
ติดแก๊สเลย
เราจะติดแก๊สทำไมครับลุงไพ
เดี๋ยวติดแก๊สก็ผัดครับ ผัดตัวนี้เลย
อ๋อผัดไอตัวสามกษัตริย์นี่ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่สับสามกษัตริย์นี่แหละครับผม
ก็คือตัวนี้จะเป็นขั้นตอนแรกใช่ไหมครับเป็นไงบ้างน้องจูน
พอได้ที่ยังคะ
พอได้
พี่ว่าได้แล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงครับอีกนิดนึง
ได้อีกนิดเดียว ได้แล้วจูนเลย
อีกนิดนึง
นิดเดียวลูก
อีกนิดนึงก็ใส่เอา
ไม่อันเนี้ย <laughs> พี่หมายถึงอันนี้
วีกราฟ
เสร็จแล้วก็ตักมาให้เลยนะ พี่ก๊อฟเปิดอันนี้เลยครับโอวัลติน
เปิดโอวัลติน
เปิดโอวัลติน
นี่ครับโอวัลติน
เอาโอวัลตินตักโอวัลตินทั้งหมด 3ช้อนโต๊ะ
นะครับโอวัลตินนี่ถ้าดูอยู่ก็มาสนับสนุนรายการกันนะฮะ
ค่ะ
3 ช้อนโต๊ะครับท่าน
ครับ
นี่ครับ
พี่ก๊อฟตั้งแต่เทปที่แล้วและแทบจะสิงหนูตลอดเลย
ฮะ พี่ไม่ได้คิดอะไรพี่ทำงาน3ช้อนโต๊ะหรือ3ช้อนชา
3 ช้อนโต๊ะครับผม
1 2
2 3ช้อน
แม่บรรยากาศยามเช้านี่มันช่างสดชื่นจริงนะครับ
โอ้โห มัน
3แน่
แน่
ค่ะ
โอ้นี่เราใช้โอวัลตินเยอะขนาดนี้เลย
นี่ครับ แล้วก็ใส่น้ำอีกนิดนึงประมาณนี้เลย นี่เลย แล้วคนเลยครับเดี๋ยวมันจะเกาะตัว
อ๋อ แล้วเราก็เอามาคน
ใช่
ทำไมไม่เห็นเข้ากันเลยลุ่ง
ไม คนข้างบน
ไม่ใช่คนละ
อ๋อเหรอ
พี่ก๊อฟคน
คน
คนข้างบนอ๋อ
ผิดแล้ว ไม่น่าเลย
แล้วมันไม่ใช่น้ำร้อนแล้วมันจะโอเคเหรอครับลุงไพ
โอเคครับผม
มันจะเข้ากันอยู่ใช่ไหมฮะนัวใช่ไหมครับ
มันเข้ากันแล้วเดี๋ยวมันจะมา เดี๋ยวเราจะต้มเนี่ย
โอ้กลิ่นที่คุ้นเคย
เดี๋ยวเราจะต้ม เนื้อต้มนี่เราใส่น้ำมันลงไป
อ๋อตอนนี้ใส่ขั้นตอนใส่น้ำมันลงไปแล้วเพื่อที่จะผัดไอ้สามกษัตริย์นี้นะครับ
ใส่ลงไปครับ ใช่ครับ
ค่ะ
จะประกอบไปด้วยรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทย
ค่ะ
นี่
เม็ดนะครับ
ครับ ส่วนมากผมจะผัดเนี่ยจะไม่ใช้น้ำมันเยอะ
ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าน้ำมันมันจะมีคอเลสเตอรอลสูง แล้วก็ใส่เพื่อให้มันนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
คือให้มันเป็นตัวที่ทำให้มันเข้ากันเท่านั้นเองนิดหน่อยนะครับไม่ได้ไปกินอะไรให้มันเยอะ
แต่ตาม เข้ากันได้นิดนึง ใช่ครับผม
กับน้ำมันใช่ไหม
ผัดเพื่อให้ความสุข
ก็สุขภาพด้วย
จะเป็นใช้น้ำมันพืช
เป็นน้ำมันพืช
มันพืชแต่ถ้าเป็นบ้านนอกเราหรือว่าเป็นชาวทุ่งอะไรแบบใช้น้ำมันหมูก็ยิ่งดี
นะครับ
ค่ะ
น้ำมันหมูก็จะอร่อยขึ้น
ใช่น้ำมันหมูก็จะอร่อยขึ้นน้ำมันหมู
แล้วน้ำมันดีเซลนี่ใช้ได้ไหมคะ
อ๋อ
น้ำมัน
น้ำมันดีเซลเอาไปเติมรถยนต์ข้างหน้านะลูกเอ้ย
ดีเซลใช้ไม่ได้ ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นครับผม
ลุงไพครับ น้ำมันมะพร้าว
น้ำมันมะพร้าวก็ได้
ใช่ตอนนี้กำลังฮิตมากในหมู่วัยรุ่นเลยนะวัยรุ่นผู้หญิงเนี่ยจะกินน้ำมัน
ครับ
ค่ะ
มะพร้าวหนูกินไหม
ไม่กินค่ะ
ได้ครับน้ำมันมะพร้าวก็ได้
เพราะว่าอะไร
หนูกินไม่เป็น
หนูกินน้ำมันมะพร้าวไม่เป็น
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่เลยไปไม่ถูกเลย
น้ำมันมะพร้าวก็ได้ครับผม
อ๋อน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเขาบอกว่ากินยิ่งกินยิ่งผอมเหรอ มันเป็นเพราะอะไรครับลุงไพ
มันไม่ค่อยมีคอเลสเตอรอล
ใช่
ใช่
คนก็เลยกินเยอะวัยรุ่นผู้หญิงสมัยนี้ก็เลยกินเยอะใช่ไหม
ใช่ครับผมเหมือนเดิมครับ
อันนี้อะไรต่อครับ
ค่ะ
น้ำตาลปี๊บครับ
น้ำตาลปี๊บ
ค่ะ
ใช่ครับน้ำตาลปี๊บ
ใส่เยอะไหมฮะน้ำตาลปี๊บ
หมดนี่เลย
โอ้ คุณผู้ชมครับเมนูของลุงไพแต่ละเมนูในรายการครัวลูกทุ่งกับลุงไพถ้าสังเกตดีๆนะครับคุณผู้ชมใช้ส่วนผสมไม่ได้เยอะเลยแต่เขาสามารถเอามารังสรรค์เป็นเมนูต่างๆได้มากมาย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
อย่างเช่นที่เราเห็นเลยง่ายๆนะครับไอ้แค่
ค่ะ
ฮะ
สามกษัตริย์เนี่ยไม่ว่าจะประกอบไปด้วยรากผักชีกระเทียมและพริกไทยเม็ดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ไทยครับ
ลุงไพทำได้ 7-8 เมนูเลย
มัน
ค่ะ
สบายๆ
จะชูรสของมันโดย อัตโนมัติเลย
ค่ะ
ครับ
ครับนี่มันจะให้มันเหนียวๆเงี้ย
ฉะนั้นเครื่องปรุงก็คือหาได้ตามที่บ้านเลย
ใช่ครับผมหอมหรือยังตอนนี้เริ่มหอมหรือยัง
นะครับ หอมแล้วครับเริ่มกลิ่นเริ่มมาแล้วน้องจูนเนาะ
หอมอีกแล้วเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยแล้วตอนนี้มันก็เริ่มแล้วเริ่มจะเป็นสีน้ำตาลแล้ว
ครับ แล้วเราต้องทำให้มันเป็นสีอะไร
แล้ว เราต้องทำให้มันเป็นสีน้ำตาล
สีน้ำตาลนี่คือไม่ไหม้ใช่ไหมคะ
สีน้ำตาลเข้มๆอ่ะสีน้ำตาลเข้มๆอย่าผัดไฟแรง
อ๋อน้ำตาลเข้ม
ค่ะ
ผัดไฟอ่อนๆเริ่มได้ทีเลยนะ
ค่ะ
ก๊อฟดูนี่
ครับ หอมละตอนนี้หอมจริงหอมเลย
ใช่ไหมครับหอมหอมเสร็จแล้วปุ๊บ ใส่น้ำซุปครับ
เดี๋ยวลุงไพลองเอานี่ออกให้กล้องเห็นหน่อยนะครับนี่ครับเห็นไหม
ได้ครับได้ นี่ น้ำซุปครับน้ำสต๊อกเรานี่แหละ
สวยเลย
ค่ะ
น้ำสต๊อกใส่ลงไป
ใส่ลงไปแต่เราไม่ได้ใส่เยอะนะ
โอ้
กลิ่นนี่หอมมากเลยนะคะ
หอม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 จริงหอมจริง
เราไม่ได้ใส่เยอะ
เอาไป
เดี๋ยวเราจะเอามาใส่น้ำซุปเพื่อตุ๋นหมู
ค่ะ
อ๋อก็คือเดี๋ยวเราจะเอาหมูมาตุ๋นในน้ำซุปอันนี้
ใช่ครับผม
อ๋อ
เราพักไว้ก่อน
เบา ครับ
ค่ะ
พี่ก๊อฟถือได้ไหม
ถือได้สิ
ถือได้ก่อนวางตรงนี้ก่อนก็ได้
ถือได้ถือได้ผมถือได้อ่ะ
ค่ะ
อันนี้คือน้ำสต๊อกที่ว่าใช้ประมาณ2
ครับ น้ำ
ลิตร
ครับ
ค่ะ
ต่อขาหมู1อัน
ค่ะ
อ๋อนี่ก็ต้องตวงไว้2 ลิตร
ต้น2 ลิตรครับ
ซึ่งน้ำสต๊อกก็คือการเอาน้ำมาต้มกับกระดูกหมูใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
แล้วก็น้ำที่ได้จากการต้มกระดูกหมูก็เอามาทำ
ผม
ค่ะ
เป็น
ใช่ครับ
น้ำสต๊อกนั่นเองนะครับ
ใช่ เราจะรอให้มันเดือดสักนิดนึง
ให้มันเดือดสักนิดนึง
ค่ะ
เดือดสักนิดนึง
แล้วทีนี้ที่ลุงไพให้ผมตักครับน้ำสามกษัตริย์สี่กษัตริย์เนี่ย
ครับผม
ค่ะ
พร้อมอยู่แล้ว
ค่ะ
หอมจริงๆหอมจริงบอกเลย
หอมไหมครับผม
ค่ะ
ลุงไพครับระหว่างที่เรารอน้ำซุปเดือดเนี่ยนะครับเราทำอะไรกับขาหมูได้บ้าง
ครับผม อ๋อก็เอามีดปาดขาหมูเพราะถ้าเราจะตุ๋นแบบนี้ให้มันเป็นก้อน
ครับ ครับ
มันจะสุกช้าไปหน่อย
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ให้มันลึกหน่อยให้มันถึงกระดูกให้มันได้สุกถึงด้านใน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเรามีวิธีทำให้มันสุกเร็วไหมฮะ
โอเค ก็ไม่มีครับไม่มีมัน
ค่ะ
ก็คือต้องรอ
ต้องตุ๋น ต้องรออย่างเดียวต้องรออย่างเดียว
อ๋อช่างเป็นเมนูที่ต้องใช้ระยะเวลาจริงๆ
ใช่
ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้ว
ครับ
ค่ะ
พอน้ำเริ่มเดือดปุ๊บ
เราจะทำยังไงครับ
ใส่เกลือป่นลงไปครับผม
ค่ะ
เกลือป่นใส่ลงไปเพื่อ
เพื่อ
ให้น้ำมันมีความเค็ม
ความเค็มครับผม
ใส่
ใช่ไหมครับ
เกลือป่น
เยอะไหมคะลุงไพ
ใส่2ครับ
สองอะไรคะ
2ช้อนชา
2ช้อนชา
อ๋อค่ะ
2 ช้อนชาใส่ลงไป
ครับ
ครับผม2ช้อนชาใส่ลงไปไอ้ตัวเนี้ยที่เราผัดกันเมื่อกี้เนี่ย
เป็นไง ครับ
ค่ะ
ใส่ลงไป
ใส่เลย
ค่ะ
ใส่ลงไปเลยนี่
น้ำสามกษัตริย์ คนให้มันเข้ากัน
ใช่คนให้มันเข้ากัน
อ๋อ
คนให้เข้ากันตอนนี้เราก็ดูว่าสีสัน
ค่ะ
สีเริ่มมาสีเริ่มมาน้องจูนสีเริ่มมาดู
สีเริ่มมาหรือยัง
ค่ะ
สีเริ่มมาแล้วนะครับตอนนี้เราก็ปิดฝาไว้
ปิดฝาไว้รอให้มันเดือดอีก
รอให้มันเดือด รอให้มันเดือดอีก
นะครับเคล็ดลับการเลือกขาหมูครับลุงไผ่เราใช้ขาตรงไหน
ขาหมูนี่แล้วแต่เราอีก
ค่ะ
แต่นี่ถ้าเป็นขาหน้าก็ยิ่งดี
อ๋อต้องเป็นขาหน้า
อืม
อันนี้จะเป็นขาหลัง
เพราะว่า
ค่ะ
เหตุใดทำไมต้องเอาขาหน้า
ทำไมครับ
บางคนเขาบอกว่าขาหน้าเนี่ยมันไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่
อ๋อ
อ๋อแล้วถ้าไม่มีมันมันจะอร่อยเหรอครับลุงไผ่
เพราะมันก็หมายถึงว่ามันไม่มีมากมาย
ไม่เยอะ
อ๋อค่ะ
ไม่มีเยอะแต่ขาหลังมันจะมีเยอะ
ไม่เยอะ
ค่ะ
อ๋อขาหลังก็จะมีมันเยอะ
อ๋อ
มันคันเยอะถ้าเป็นขาหน้าเนี่ยถ้าขึ้นเหลาจริงๆเนี่ยนะโอ้โห
ค่ะ
เขาใช้ขาหน้า
ขาหน้าชิ้นส่วนมันจะสวยกว่า
ค่ะ
ครับแต่กรณีที่ใช้ขาหลังนั่นคือพวกเอาไปทำคากิถูกไหมฮะ
ใส่จานอะไร ใช่
ค่ะ
อ๋อก็จะเป็นขา
ครับผมไปทำขาพวกขา
อ๋อ
หมูพะโล้
โอ้นี่เป็น
ค่ะ
ขาหมูไอ้ข้าวขาหมูอะไรประมาณนี้
โอ้นี่ความรู้ใหม่ผมเลยนะเนี่ยจริงๆแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับผม
การเลือกซื้อขาหมูก็มีส่วนสำคัญใช่ไหมฮะว่าจะต้อง
ใช่
ค่ะ
เป็นขาหน้าขาหลัง
ขาหน้าขาหลัง
ตัวผู้ตัวเมียเกี่ยวไหม
ตัวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
กันเลยไม่เกี่ยวกันเลยก็สามารถนั่นได้หมด
อ๋อ เป็นไงครับน้ำโอ้เดือดแล้วแล้วหอมมากด้วย
นี่เป็นไง หอมด้วย นี่ พอเดือดแล้ว
ครับ
โอนตินสิครับ
ทำไงฮะเอาโอนตินเหรอ
อืม
โอนตินที่เราชงลงไปเนี่ย
นี่ สมใจน้องจูนเขาแล้ว
นี่เทลงไปเลย
เทโอ้โหเทพวด
อืม
สีมาหรือยัง
มาสิ
สีมาน่ากินมากเลยค่ะกลิ่นก็หอมขึ้นด้วย
ใช่ เราต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ครับหลังจากเราเทโอนตินใส่ลงไป
ก็พอให้มันเดือด
ค่ะ
อ่าฮะ
พอเดือดปุ๊บเราจะปรับไฟ
ก็คือรอเดือดอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
รอเดือดอีกรอบหนึ่งครับผมพอปรับไฟปุ๊บเราจะเอาขาหมูเนี่ย
นั่นเองอ๋อครับ
ใส่ลงไป
ค่ะ
อ๋อ ปิดให้มันเดือดก่อน
ปิดให้มันเดือดก่อนขาหมูใส่ลงไปพอขาหมูใส่ลงไปปุ๊บ
ครับ
ปรับไฟเลยแล้ว
ครับ
ค่ะ
ใช้เวลาตุ๋นชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ
ครับโดยประมาณนี่
โอเคครับ โอ้โห
เดือดแล้ว
ดูสุดยอด
ใช่ครับพอเดือดแล้วปุ๊บ
ฟูฟ่องเลยทีเดียวมันยังทำไงฮะ
เบาไฟครับ
ครับ แล้วไงต่อครับลุงไพ
ขาหมูฮะ
เอาขาหมูมา
ครับ ใส่เลย
โอเค
ค่ะ
แต่ต้องเบาไฟก่อนถูกไหมฮะต้องเบาไฟก่อนใส่ลงไปแล้วครับ
เบาไฟ ใส่เนี่ยนะ ใส่นี่เราจะไม่ไปยุ่งกับมันเลย
ปล่อยเลยเหรอ
ค่ะ
ปล่อยอย่างนี้เลยห้ามไปคนไปอะไรเด็ดขาดเลย
ค่ะ
ครับ
ทำไมถึงห้ามคนผมถาม
คาว
อ๋อมันจะทำให้คาว
อ๋อค่ะ
มันจะทำให้คาว
แล้วขาหมูมันไม่จมน้ำแบบนี้ครับมันจะทำให้ สุกทั่วเหรอครับลุงไพ
นี่ครับฝาครับ
อะไรนะฮะ
ปิดฝาลงไป
อ๋อพอปิดฝาปุ๊บ
ปิดฝาปุ๊บมันจะระอุหมดเลย
อืม
อ๋อมันก็ต้องรอ
ค่ะ
ใช่ต้องรอ
ครับ
อ๋อ
หลังจากที่ผ่านไปแล้วนี่
โอ้ย อุ้ยควันอุ้ยน้ำมันหายไปเยอะเลยลุงไพ
คุณก๊อฟ ใช่เพราะว่ามันแห้งมันตุ๋นลงไปมันตุ๋นจาก
อ๋อมันก็เลยงวดลงไปอะครับเอาละขั้นตอนต่อไปทำไงครับ
ใช่ครับผม ขั้นตอนต่อไปนี่
ค่ะ
ครับ
เตรียมโอตินครับ
เอาโอวัลตินอีก
ค่ะ
3 ช้อนเหมือนเดิม
เท่าเดิมเลย
ค่ะ
เท่าเดิมเลยครับผม
ได้เดี๋ยวผมจัดการส่วนของโอวัลตินให้
ได้เลย 3 ช้อนได้เดิมเลย
ลุงไพครับ
ครับผม
แล้วระหว่างที่เราจะเอาโอวัลตินใส่เนี่ย
ค่ะ
เรากินกับขาหมูเรากินกับอะไรอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
มันจะได้เข้ากัน
อ๋อ
ครับผม
ตำเลยไหมคะ
กบเลี่ยนกบเลี่ยน
ตำเลยใช่ไหมคะ
ตามเลยครับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะมี พริกขี้หนู
ครับ
ค่ะ
กระเทียม
ค่ะ
ครับตามเลย
นี่อันนี้เราก็จะใส่โอวัลตินเพิ่มอีก 3
ใช่ครับ
ค่ะ
ช้อนโต๊ะ
ผมเพราะว่าหลังจากที่มันงวดลงไปแล้ว
ครับ
เราจะใส่โอวัลตินที่เพิ่มเนี่ยอีก ถ้วยหนึ่งแก้วหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ใส่ลงไปประมาณสัก5 นาที
ครับ
เพื่อให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง
อ๋อก็คือหลังจากที่น้ำงวด
ผ่านไป5 นาทีปุ๊บเราก็สมควรที่จะอร่อยกับมันได้แล้ว
เฮ้ย
ครับผม นี่
ทำเองก็ได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะครับเพราะว่าเรา
โอ้โห
ค่ะ
ขึ้นวัตถุดิบให้ดูหมดเลยว่าเราใช้อะไรบ้างแล้วขั้น
ค่ะ
ครับผม
ตอนคุณก็สามารถโหลดได้ใน YouTube
มาเลยเรียบร้อยหรือยังครับ
นี่
นี่
โอวัลตินนะครับ
ครับ
โอ้โหเสียงดังฟังชัดหนู
หอม
สุดยอดไหนเทยังไง
ตั้งแต่ถ่ายรายการมานี่รู้สึกกล้ามจะขึ้นแล้วอะ
<laughs> สายตำโอ้
นี
ใส่ลง่ไป
ครับลงไป
ละเอียดมากไหมน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย
พอหยาบๆครับผม
พอหยาบๆใช่ไหมคะ
พอหยาบๆไอ้เลวไอ้ชั่ว
พอหยาบๆ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น
เอาเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันต้องเป็นยังไงฮะ
อย่างนั้น มีถ้วยไหม
มีสิ
โอ้ยนี่เด็ดเลยอันนี้จะไว้ทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
เอาไปเลย อ๋อเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
ค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อ๋อตอนนี้ก็แหลกได้ที่แล้วมั้งเนี่ย
อันนี้แต่ละที่แล้วก็ตักใส่ในนี้เลยครับ
มันหยาบหยาบ
ค่ะ
ตักใส่ไปเลย
หยาบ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 
ครับผม
พี่ถือครกไว้ให้เอ้ยสาก
สากค่ะสาก
ตักครับผมเสร็จแล้วก็พี่ก๊อฟ
พี่ถือสาก นี่เผ็ดเผ็ดใครชอบเผ็ดใส่พริกเยอะ
น้ำปลา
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 ครับผมน้ำปลานั่นเลย
นี่น้ำปลานี่เลยครับ
ค่ะ
นี่
เดี๋ยวผมจะแกะให้
2 ช้อนโต๊ะ
ค่ะ
น้ำปลาเอาตวงเลยครับนี่
ค่ะ
ครับผม 2ช้อนโต๊ะใส่ลงไป
2 ช้อนโต๊ะนะ อันหนึ่ง
ค่ะ
สอง
2น้องจูนบีบมะนาว
ค่ะ
บีบมะนาวใส่
ครับผม
มะนาวนี้ประมาณกี่แว่นครับกี่ครึ่งกี่ลูก
ก็ 2 ช้อนโต๊ะเท่ากันครับ
2ช้อนโต๊ะเท่ากันก็กำหนดได้นะครับ
ครับผม
ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะได้ใช่ไหม
ได้ชอบเปรี้ยวแล้วแต่เราชอบแล้วก็น้ำตาลปี๊บ
ค่ะ
น้ำตาลปี๊บได้น้ำตาลปี๊บก็มีครับ
ครับผม น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ
น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะเดี๋ยวพี่ก๊อฟจัดการให้เอง
ครับผม นี่คือน้ำจิ้ม
ครึ่งเดียวนะอย่างนี้นะ
ซีฟู้ด ได้เลยครับใส่
ค่ะ
ใส่เลยนะครับ
ลงไปใส่ลงไปเลย นั่นแหละ คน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  ตอนนี้
ว้าว ดูเหมือนมันจะเปื่อยหรือเปล่า
มันพร้อม เสิร์ฟแล้วครับตอนนี้
มันพร้อมเสิร์ฟแล้ว
ค่ะ
มันพร้อมเสิร์ฟแล้วมันพร้อมเสิร์ฟแล้วอย่ารอช้าเลยครับ
จริงเหรอฮะ โอ้ทั้งนั้นเราอย่ารอช้าเลยครับลุงไพหิวอ่ะอยากกิน
พอน้ำจิ้มเสร็จมาหลายปุ๊บเสิร์ฟทันที
ครับ
ครับผม
น้ำจิ้มเป็นไงครับ
น้ำจิ้มลองชิมดิครับทำเสร็จแล้วชิมได้เลย
ผมขออนุ ญาตชิมหน่อยนะครับขอชิมหน่อยนะ
ชิมเลยค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ด
ถึงใจ
ใช่ไหมครับ
ถึงใจครับเผ็ดเปรี้ยวหวานมีครบหมดเลย
เอาถ้วยมา
ได้ครับนี่เราจะมารังสรรค์เมนูนี้
ใช่
ในถ้วยสุดหรูของเรา
นี่สุดหรูของเรา
มา
เป็นไงความหอม
แล้ว หอมจริง
หอมจริงๆนะครับ
ลุงไพก่อนที่ลุงไพจะเอาขึ้นมาผมขอลองน้ำมันหน่อยได้ไหม
ค่ะ
โอ้ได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 ้
เป็นไงคะพี่ก๊อฟ
มัน
บอกเลยว่าเด็ด
กลมกล่อม โอ้โห
เดี๋ยวขึ้นโต๊ะปุ๊บน้องจูนต้องลอง
อืม ค่ะ
นี่
ขาหมูโอวัลติน
มันจะสวยงามสง่าผ่าเผย
เมนูที่บอกว่าแปลกแต่ขึ้นเหลานะครับขึ้นเหลาเลยนะฮะ
ครับผม เดี๋ยวผมจะตักนี่ใส่ถ้วยลงไป
ครับ
ค่ะ
นี่
ปึ๊บ
ความละมุนของมัน
ค่ะ
โอ้
นี่
ดูดึมๆแล้วเริ่มดูดึมๆแล้ว โอ้ย
โอ้ย เต็มถ้วยเลยนะคะ
แล้วน้ำมาแล้วครับลุง
ถ้วย น้ำมันราดลงไป
ราดเลย ฟู
เห็นไปเห็นน้ำไหม
เห็นฮะโอ้โหมันสีข้น
ค่ะ สีข้นมากเลยนะคะ
ให้รู้สึกเหมือนเป็นน้ำโอวัลตินจริงๆเลย
อืม
นี่ ถ้าเราอยากกิน
คือจริงๆแล้วสีมันก็จะเหมือนกับ
เหมือน
น้ำของขาหมูทั่วไปเ
ใช่
ใช่ค่ะ
พียงแต่ว่าตอนนี้มันจะมีรสชาติกลมกล่อมของโอวัลติน
ครับ
ค่ะ
ปนเข้าไปแล้วถูกไหมฮะ
ครับผม
แต่ว่ามันจะเด็ดไหมเมื่อกินกับขาหมูเมื่อกี้ผมลองกินน้ำเปล่าๆแล้วผมบอกเลยว่าโอเคมากๆ และนี่ก็คือเมนู
ขาหมูโอวัลติน
ขาหมูโอวัลติ น แท้แด
แท
งและนี่ก็คือเมนู
น ขาหมูโอวัลติน
สุดยอดโอ้โห
<laughs>
ลุงไพ
ครับผม
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอลองเลยได้ไหมน้องจูนมาเอาเลยดีกว่า
ได้เลยโอ้โหดูสินุ่มละมุนขนาดนี้
นี่โอ้ยโหย
อุ้ย
กดลงไปนี่บุ๋มเลยอะ
เป็นไง บุ๋มเลย
เนื้อหมูเนี่ยแหละ
อ
เนื้อหมูนะครับ
๋อ
สุดยอดยุ่ยเลยครับดูครับ
ค่ะ
นี่
นี่
เป็นไงคะ
เนี่ยขอลองกินต้องกินพร้อมน้ำไหมลุงไพ
แล้วแต่คนชอบบางคนก็จะเอาแล้วแต่คนชอบ
ผมลองพร้อมน้ำดีกว่า เพราะว่าลุงไพบอกว่าทำพร้อมกันฉะนั้นก็ต้องกินพร้อมกัน
ใช่
ค่ะ
ถ้านี่น้ำจิ้ม
ครับ
ค่ะ
ผมกินเปล่าๆก่อน
ได้เพื่อชิม
อืม
กินเปล่าๆก่อนลองดู
รสชาติได้ครับได้เลย น้ำลายไหล
ไม่อะไร
นี่น้องจุนเป็นมันๆนี่
นี่ต้องกินกับน้ำจิ้มค่ะเดี๋ยวขออนุญาตกินกับ
นุ่ม
นี่เนี่ยน้องจุนอย่างนี้ก็ยิ่ง
น้ำจิ้ม
นุ่ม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 เลยน้ำก็หวาน
อร่อยสุภาพสตรีมันจะกินอย่างเงี้ย
อืม
หอมได้กลิ่นโอวัลตินเลยแต่มันไม่เลี่ยนอ่ะ
ไม่เลี่ยนไม่น่าเชื่อว่ามันจะเข้ากันได้ไหม
ใช่เลยผมก็เลยงงว่าทำไมของคาวของหวาน
น้ำจิ้มแซ่บมากเลยค่ะ
ขอ
พอเข้ากับน้ำจิ้มนี่อร่อยมากเลยพี่ก๊อฟ
ดูดิ คุณผู้ชมยุ่ยหมดเลย
โอ้น้ำลายไหลครับ
นี่ฮะ
กินไหมคะลุง
นี่ครับ เอาเลยกำลังลดความอ้วนอยู่ตอนนี้
ลุงไพลดความอ้วนเหรอ
ลดความอ้วนอยู่ครับ
สวยไปลดทำไมความอ้วนคนอ้วนๆเท่จะตาย
โอ้ไม่ได้แล้ว
ทำไมอะคะพี่ก๊อฟ
สุดยอด
อือหือ
โอ้โห
กินขนาดนี้
นุ่มอ่ะ
เป็นไงคะพี่ก๊อฟ
นุ่มนุ่มเพราะมันใช้เวลาตุ๋น เป็นไง
ลุงไพ
ครับผม
ผมบอกเลย
ค่ะ
ถ้าอร่อยแบบเนี้ย
ครับ
ผมต้องบรรจุขาหมูโอวัลตินเข้าเป็นเมนูที่3ของครัวลูกทุ่งกับลุงไพ
ค่ะ ค่ะ
เย้
เวลาหมดละ
อ้าวหมดอีก
ค่ะ
น้องจูน
แล้ว
พบกับพวกเรา3คนได้ในรายการครัวลูกทุ่งกับลุงไพนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมสามารถเข้ามาคอมเมนต์ติชมแสดงความเห็นได้ตลอดการดูรายการนี้เลยนะ
ได้
ค่ะ
ครับกับ Facebook Streaming ดูย้อนหลังก็ได้นะครับกับ
เลย ได้
ค่ะ
V6 Channel Official นะครับ
ครับผมได้
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมสามารถแนะนำเมนูเด็ดๆที่อยากจะให้ลุงไพ
ได้
ค่ะ
รังสรรค์เมนูออกมาเนี่ย
ได้หมด
ค่ะ
บอกคอมเมนต์มาเลย
ได้เลยครับ
ค่ะ
เราจะทำตาม
ตา
และ
ค่ะ
ม
ก็เอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชม
ค่ะ
ได้ครับผม
สำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วแต่ก่อนที่เราจะจากกันไปครับคุณ
ค่ะ
ครับผม
ผู้ชมครับเป็นประจำของทุกวันครับ
<laughs>
ค่ะ
ฮะ
ลุงไพจะมีคำคมมาเสนอ
ครับผม
วันนี้เสนอคำคมว่า
หอก
เฮ้ย อะไรโอ้โหไม่มีอะไรที่มันน่าประทับใจเลยเหรอตาไพ
หอกมันก็คมเหมือนกัน
ไม่คุยด้วยแล้วลาคุณผู้ชมกันเลยดีกว่า
<laughs> โอเคครับ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ ต่อหมูเด็ดว่า
มาต่อกันเลยโอ้ยเด็ดวันอันนี้น้ำจิ้มนี่
สุดยอดโอ้ยน้ำจิ้มแม่ง
น้ำจิ้มนี่
โอ้ย
แล้ว
เอาปิดประตูบ้านให้เขาด้วยพี่ก๊อฟ
ขอโทษ โอ้
<laughs> เฮ้ย
อะไร
เอาอีกมันเข้าไม่ได้ไง
มันเข้าได้จริงๆแล้ว
มันเข้าไม่ได้ 5 นาที
ลุงไพ
ครับผม
ใครน่ะ
อ๋อเพื่อนผมเอง
เพื่อน
ครับเพื่อนเขามาเยี่ยม
มันชื่ออะไรอ่ะ
ฮะโรเบิร์ต
ทุกวันจันทร์ถึง ช่วงเวลานี้พูดผิดอะ